สอง สาม สี่บารมีบอนสวัสดีครับจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทรหรือ add ไลน์ทักหาน้องก้อยเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้าศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดบอนกระถาง ห้าจุดห้า หน้าสวยๆนะจ๊ะพี่จ๋าเริ่มมาที่ลูกไม้ครับพี่ตัวนี้ลูกไม้นี่เลยสวยๆครับพี่ลายเม็ดอึ่งชมพูเม็ดอ่าเม็ดขาวชมพูนะพี่นะพื้นเขียวลายอึ่งสวยๆสองร้อยครับพี่ลูกไม้ลายอึ่งหน้าหวานๆสองศูนย์ศูนย์ต้นนี้สิงหาคมใบกลมกัดสีสวยแล้วครับพี่สิงหาคมสองร้อยครับพี่นี่เลยบอนสีสวยตับเดือนนะพี่นะตับเดือนอันนี้เดือนสิงหาคมอ่าหรือเรียกสั้นๆว่าสิงหาคมนะพี่สองร้อยเหลือต้นเดียวแล้วใบกลมกัดสี เม็ดแดงสวยแล้วครับผม Sunset Sky ครับพี่ไซส์ใหญ่ไม้หัวแม่พันธุ์ต้นใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มครับผมสองร้อยห้าสิบ Sunset Sky ครับพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่ต้นนี้ไม้รุ่นนี้มีหัวมาแล้วครับพี่เนาะเพราะว่าเลี้ยงปลูกอัพมานานมากต้นนี้แล้วก็มาเดชชัยศรีครับผมสวยๆหน้าแดงช้ำเลยครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งครับพี่เดชชัยศรีเดชชัยศรีแล้วก็ต้นนี้สองร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่อ่ามีหน่อแล้วเป็นไม้เป็นเป็นไม้หัวเช่นกันครับพี่ผมให้ดูนี่หน่อมาแล้วนู่นเลยหน่อครับพี่หน่อหน่อหน่อ แหมหน้าแดงแป๊ดมาเลยครับพี่ไม้หัวหมดพวกนี้เพราะว่าปลูกมานานอัพมานานแล้วพี่เนาะเป็นไม้หัวไม้ให้หน่อหมดแล้วสองร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่เดชชัยศรีแล้วก็เหลืออีกหนึ่งต้นสองร้อยห้าสิบครับพี่ต้นที่สามเดชชัยศรีอ่ามีหน่อแล้วเหมือนกันครับพี่เดี๋ยวนี่ดูหน่อนี่พี่ดูหน่อ โอ้โห แดงแบบว่าสวยแซงแม่ไปแล้วครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นที่สามแล้วพี่เนาะเดชชัยศรีมีหน่อแล้วเช่นกันเช่นกันจ้ะอ่ะสวยๆและด้านนี้ครับผม ลูกอ่าลูกไม้ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ใบ ห่อห่อครับพี่ลูกไม้ใบห่อทรงถ้วยครับพี่นี่เลยจ้ะด่างปลาคาร์ฟนะต้นนี้สองร้อยครับพี่ลูกไม้ลูกไม้ด่างปลาคาร์ฟใบห่อห่อทรงถ้วยสวยสวยครับพี่นี่เลยใบขังน้ำแจ่มแจ่มสองร้อยจ้า มณีล้อมเพชรครับพี่สวยเด็ดหน้าแผงต้นนี้หน้าแผงมณีล้อมเพชรหน้าแผงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับผมแล้วก็ต้นนี้ทองเศรษฐีครับพี่ทองเศรษฐีนี่เลยหน้าส้มตัดเหลืองสวยๆครับพี่แจ่มมากแจ่มมากนี่เลยครับพี่ทองเศรษฐีหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยแล้วก็เศรษฐีบ้านนอกสวยๆจากต้นนี้ครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบเศรษฐีบ้านนอกครับพี่ด่างคำฮาร์ปนี่ใบใหม่หลอดใหม่มาแล้วครับพี่สวยๆฟอร์มนี้ร้อยห้าสิบครับพี่เศรษฐีบ้านนอกครับพี่เศรษฐีบ้านนอกแล้วก็มีเมืองนครชุมอยู่ด้านในเลยครับพี่สวยไซส์ใหญ่ต้นนี้เมืองนครชุมสองร้อยครับพี่นี่เลยด่างสวยโบบะโบบะแล้วก็มีแม่ฟ้าหลวงอ่ะต้นนี้ครับพี่หนึ่งร้อยแม่ฟ้าหลวงจ้ะร้อยเดียวร้อยเดียวเจ้าสาวครับพี่สวยไซส์ใหญ่ตัวนี้ผมว่าติโทไม่ได้ขึ้นนานมากมีดูหลอดใหม่ นี่เจ้าสาว สวยๆต้นใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ต้นใหญ่สวยไซส์เบอร์เลอร์เบอร์เลอร์หลอดใหม่ก็มาแล้วเจ้าสาวใหญ่ผมไม่ได้ขึ้นพูดชื่อนานมากไม้ต้นนี้นะพี่นะเพราะว่าไม่ได้ผ่าใหม่เลยไม่ได้ผ่ารุ่นใหม่เลยมีทองเศรษฐีด้านในครับพี่สวยๆอีกหนึ่งต้น หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่ทองเศรษฐีทองเศรษฐีแล้วก็หลวงตา หลวงตาเมืองหนึ่งร้อยครับผมครับพี่หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองสาวนครชัยศรีสวยครับพี่ไซส์ใหญ่ๆนี่ใบใหม่ล่าสุดมาแล้วมาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ต้นใหญ่น่าจะใหญ่สุดในดงนี่แล้วมั้ง สาวนครชัยศรีหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่สวยๆต้นนี้ครับพี่ใหญ่ล้นล้นมากล้นมากแล้วก็มีเกสรอ้าวต้นนี้ครับพี่สวยไซส์ใหญ่เลยมุมนี้มุมตู้นี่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 หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่เกสรภูมิลินสวยไซส์ใหญ่เช่นกันไซส์ใหญ่เกสรภูมิลินร้อยห้าสิบแม่ฟ้าหลวงเจอแจ่มอีกหนึ่งต้นหนึ่งร้อยครับพี่แม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยมาทางด้านนี้ครับผม เอ่อ อุทยาน อุทยานหลวงราชพฤกษ์สวยต้นใหญ่ครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับผมแล้วก็ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้นี่เลยครับพี่ดำตัดแดงสวยๆมิ่งมงคลแผงนะพี่หน้าแดงครับพี่แดงดำดำแดงสามสีเขียวครับพี่เขียวดำแดงมิ่งมงคลแผงสองร้อยครับพี่สวยต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่เลยครับพี่นี่มิ่งมงคลแผงครับพี่ตัดแดงมาแล้วสวยๆสองร้อยแจมแจมแล้วก็เหนือดวงเหนือดวงครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบเหนือดวงเหนือดวงร้อยห้าสิบครับผมต้นนี้ต้นนี้จ้ะแล้วก็เมืองลิกอหวานหวานจะพี่หนึ่งร้อยเมืองลิกอหนึ่งร้อยอุทยานใหญ่สวยอีกหนึ่งต้นหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์หนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สองแล้วต้นที่สอง อันนี้ใหญ่มากเทพบรรพตนี่ ฟอร์มใหญ่ครับพี่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มสองร้อยเทพบรรพตกัดชมพูสวยแล้วฟอร์มใหญ่ไซส์ประกวดครับพี่อันนี้ยกลงกระถางสิบแล้วแหละตัวนี้เนาะยกลงกระถางสิบได้แล้วสองร้อยเทพบรรพตครับพี่ใหญ่ สวยสวยแล้วก็ตะวันมาราการไซส์ใหญ่ต้นสวยครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบตะวันมาลาการครับพี่ร้อยห้าสิบน้ามังนน หน้าชมพูครับพี่ชมพูชมพูสวยหวานต้นนี้ครับพี่อันนี้หน้าเดิมนะหน้าเดิม original นะพี่ หนึ่งร้อยครับพี่ณเมืองนนท์หน้าชมพูหน้าเดิมแล้วก็ ซับลุ่งโลดอันนี้มีหน่อแล้วเรียบร้อยครับพี่เดี๋ยว หมุนก่อนนี่ซับลุ่งโลดครับพี่ นี่อันนี้อันนี้หน่อนะนี่หน่อนี่หน่อนี่ครับพี่มีหน่อขึ้นข้างๆแล้วเรียบร้อยซับลุ่งโลดน้องให้หนึ่งร้อยครับพี่เอาไปหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยมีหน่อด้วยมีหน่อด้วยร้อยเดียวคุ้มๆพร้อมหน่อซับรุ่งโรจน์จ้าปีศาจแดงด้านหน้าอันนี้หน้าเดิมเลย หน้าเดิมครับพี่นี่เลยหน้าพื้นดำด่างแดงเนาะพี่เนาะสองร้อยฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่งปีศาจแดงครับพี่สองร้อยสวยไซส์ใหญ่หน้าเดิมจ้า เศรษฐีเงินล้านครับผมครับพี่หน้าเขียวตัดแดงสวยๆเศรษฐีเงินล้านเงินล้านครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็มีแม่ฟ้าหลวงสวยๆอีกหนึ่งต้นนะพี่เนาะหนึ่งร้อยต้นที่สามครับพี่แม่ฟ้าหลวงจ้า มณีล้อมเพชรครับพี่หน้าดั้งเดิมอันนี้นี่เลยหนึ่งร้อยเหมือนกันครับพี่ขึ้นหน้าแผงไปแล้วเดี๋ยวขึ้นหน้าเดิมไปด้วยต้นนี้สวยๆใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยด่างฮับด่างฮับหนึ่งร้อยมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original ครับพี่แล้วมาทางด้านนี้ครับผม อ่า Sunset Sunset Sky นี่ไซส์ใหญ่ๆหลบมุมอยู่ตรงนี้ตรงนี้มี Sunset Sky นะผมจะแหวกยังไงดีผมจะแหวกยังไงดีหนึ่งร้อยครับพี่ Sunset Sky Sunset Sky สวยๆต้นนี้จ้ะแล้วก็โอ้โหอันนี้ มีดอกมาแล้วครับพี่เทพกาลเวลาเทพกาลเวลาน่าจะใช่ดอกไหม ดอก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 ครับพี่เทพกาลเวลาแบ่งต้นนี้ครับพี่มีดอกแล้วสามร้อยสวยๆเทพกาลเวลาต้นนี้นะพี่นะมีดอกมาให้แล้วเผื่อจะแบบเออเอาไปผสมทำลูกมงลูกไม้ลองฝึกผสมดูนะพี่เนาะจะได้ลูกไม้เมล็ดสวยๆนะพี่นะต้นนี้สามร้อยเทพกาลเวลาจ้ะแล้วก็ทองจันทองจันต้นใหญ่ไซส์สวยครับพี่อันนี้ต้นใหญ่มากของหนึ่งร้อยห้าสิบทองจันครับพี่ร้อยห้าสิบต้นใหญ่ไซส์โตหน้าสวยๆจ้าส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้อึ่งด่างครับพี่นี่เลยลายเม็ดอึ่งนะพี่ด่างชมพูสวยๆฮาร์ปครึ่งมีความชมพูพี่ดูสะโพกตรงนี้ด่างเหลืองนะด่างเหลืองไซส์ใหญ่เลย ใบล้นฝ่ามือครับพี่นี่เดี๋ยวนี่หลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ผมขอสามร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่มากครับพี่นี่เลยอ่ะโฟกัสใกล้ๆครับพี่จะพอๆกับเทพกาลเวลาแต่ใหญ่สุดในโซนนี้แล้วพี่เนาะสามร้อยห้าสิบลูกไม้ด่างครับพี่เขาจะมีความขาวชมพูความเหลืองนะพี่ตัดกับพื้นเขียวสามร้อยห้าสิบจ้า เวสเกตเวสเกตครับพี่นี่เลยหน้าแดงสวยฉ่ำแดงตัดเขียวเลยหลอดใหม่มาแล้วสวยๆเวสเกตครับพี่สี่ร้อยห้าจุดห้านิ้วฟอร์มฝรั่งฟูสวยเลยสี่ร้อยเวสเกตแล้วก็ปีศาจแดง แผงนะพี่ปีศาจแดงหน้าแผงหน้าแผงนี่เลยครับพี่สีอันนี้ด่างมิ้นด่างมิ้นห้าร้อยห้าสิบ ต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งอันนี้เป็นหน้าด่างออกมิ้นนะพี่เนาะนี่เลยสวยๆเดี๋ยวผมมีอีกต้นหนึ่งให้เลือกอันนี้เป็นต้นที่หนึ่งก่อนแล้วกันห้าร้อยห้าสิบปีศาจแดงหน้าแผงนะครับหน้าแผงอ่ะอีกต้นหนึ่งนี่เลยครับพี่เขียวตัดเลยอ่าปีศาจแดงแผงเช่นกันครับพี่ปีศาจแดงแผงเช่นกันนี่ห้าร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่หน้าเขียวตัดด่างชมพูเข้มเข้มผมชอบในความตัดพี่ดูใบใหม่หลอดใหม่ครับพี่ด่างทะลุหลังใบมาเลยห้าร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่ปีศาจแดงแผงแผงแผงจ้าลูกไม้ใบกลมสวยแข็งครับพี่นี่เลยใบหนาแข็งโป๊กเลยพี่ก้านแข็งปาร์กเลี้ยงในตู้ก็ได้เลี้ยงนอกตู้ก็ชิวๆเพราะว่าเขาใบแข็งพี่ดูตั้งทรงแบบว่าแข็งแรงมากห้าร้อยครับพี่ลูกไม้เขียวด่างป้ายแดงครับพี่เนาะด่างป้ายด่างป้ายเออป้ายแดงด่างแดงนี่แหละห้าร้อยสวยๆครับพี่ใบกลมด้วยจ้า ใบกลมเหลืองทองต้นนี้ครับพี่ออกเหลืองๆส้มๆครับพี่ความพื้นน้ำตาลมีความเขียวแทรกมานิดๆครับพี่ต้นนี้ชื่อว่ามินเนียนมินเนียนอันนี้อยู่ในกระถางสี่นะพี่กระถางสี่จริงๆผมจะเอาไปยกขึ้นแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวแบ่งสี่ก่อนแล้วกันครับพี่ห้าร้อยสวยๆมินเนียนนะพี่ชื่อว่ามินเนียนครับพี่นี่เลยไม้ใหม่หน้าสวยหลอดใหม่มาแล้วห้าร้อยต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งมินเนียนครับพี่มินเนียนมาสวยๆอีกหนึ่งต้นครับพี่มินเนียน ห้าร้อยต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันครับพี่นี่เลยสวยหลายสีครับพี่เขียว น้ำตาลครับพี่แดงเหลืองนะพี่ออกส้มนะพี่สวยหลากสีมากครับพี่หลอดใหม่มาแล้วมินเนียนอ่าห้าร้อยต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองต้นนี้เลยช่ำๆครับพี่นี่เลยจ้ะมินเนียนห้าร้อยต้นที่สองจากแสงจันทร์สวยไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วหกนิ้วล้นล้นครับพี่เดี๋ยวล้นนี่เลยหกร้อยแจ่มๆครับพี่แสงจันทร์กระถางหก หกร้อยครับพี่แสงแดดเร่าจะสวยเท่าแสงจันทร์หันแนวใหญ่ล้นมากครับพี่นี่เลยกระถางอยู่นี่ใบออกมาดิเอาไปยกลงกระถางสิบสวยๆตัวนี้หกร้อยแสงจันทร์ครับพี่แล้วก็มีคุณพระเนาะอ่ะนี่เลยห้าร้อยครับพี่คุณพระสวยหลากสีห้าร้อยต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งครับพี่แจ่มแจ่มแล้วก็คุณพระห้าร้อยสวยๆครับพี่ฉ่ำมากเหลืองแดงเลยครับพี่เขียวเหลืองแดงห้าร้อยต้นนี้หลอดใหม่นี่คือสุดๆครับพี่ไม่หลดไม่หลดนี่แดงออกมาแล้วแดงออกมาแล้วห้าร้อยครับพี่ต้นที่สองครับผมคุณพระคุณพระแสงจันทร์มีไซส์ เล็กลงมานะพี่เนาะสี่ร้อยห้าสิบอันนี้ไซส์สี่ร้อยห้าสิบแสงจันทร์ครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วฟอร์มสี่ร้อยห้าสิบเราก็มีครับพี่ต้นนี้ราคาย่อมย่อมลงมาส่วนใครไม่ชอบต้นไม้ไซส์เล็กครับพี่เอาต้นใหญ่นี่หกร้อยสวยแสงจันทร์จ้าศิราแผงด้านในขอยัดเอื้อนะพี่ศิราหุ้มทอง แผงครับพี่สองร้อยต้นนี้สวยสุดจัดโฟกัสใกล้ๆครับพี่นี่จ้ะนี่จ้ะจัดไปต้นนี้ครับพี่ศิราหุ้มทองแผง สองร้อยครับพี่สองร้อยและไวโอเลตครับพี่ด่างสวยแจ่มโบ๊ะต้นนี้ครับพี่เป็นไม้ด่างม่วงนะจริงๆแต่ว่าเขาจะเปิดด่างขาวมาก่อนในตอนเล็กครับพี่เดี๋ยวพอตอนโตจะเริ่มออกม่วงขึ้นนะพี่เนาะออกด่างม่วงสวยมากต้นนี้ครับพี่ไม้โกอินเตอร์บินออกนอกเป็นวาเลนไวโอเลตครับพี่ห้าร้อยสวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยไม้เนื้อหอมโกอินเตอร์ไวโอเลตจ้า